เพราะพฤติกรรมของตั๋งโต๊ะที่ชอบข่มเหงน้ำใจเหยียบซ้ำย่ำยีราชวงศ์ฮั่นจนไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้วยังได้บทขยี้ดวงใจของข้าราชบริพารเก่าแก่ให้แหลกเหลวลงไปด้วยอ้องอุ้นขุนนางเก่าจึงคิดจะกำจัดตั๋งโต๊ะใจจะขาดโอกาสดีได้พบกับโจโฉซึ่งในตอนนั้นโจโฉยังเป็นนายทหารอยู่เคียงข้างกายตั๋งโต๊ะสามารถเข้านอกออกในได้โดยไม่ถูกตรวจอาวุธและพอเขารู้ว่าตั๋งโต๊ะใส่เสื้อเกราะทั้งยามหลับและยามตื่นจึงตั้งใจมาขอยืมดาบเจ็ดดาวของอ้องอุ่นที่สรรพคุณว่ากันว่าฟันเหล็กฟันหินเหมือนฟันหยวกด้วยหมายจะเอาดาบนี้ไปปักเนื้อของตั๋งโต๊ะสักจึกเพื่อให้บ้านเมืองได้อยู่เย็นเป็นสุขรุ่งขึ้นโจโฉก็เหน็บดาบสั้นเอาไว้ในเสื้อแล้วควบม้าไปหาตั๋งโต๊ะตั๋งโต๊ะถามว่าทำไมวันนี้จึงมาสายนักโจโฉจึงอ้างว่าม้าของตัวเองเจ็บป่วยงอแงกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะกติกาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียงหนึ่งนาทีเพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง
今日在此都是社稷危亡，你等国之重臣，如此如却在这里唉声叹气，凄哀都信。得来了。听说相国今日身体不适，在下。
YouTube AIYARA GEMS ได้เลยค่ะ